สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ต้น
สวัสดีครับ
ครับผมก็พบกับพวกเรานะครับทีมงานหงส์หยกแปดริ้วอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีโอกาสนะครับมาเยี่ยมเยียนนะครับพี่ชายที่น่ารักนะครับของกลุ่มหงส์หยกแปดริ้วนะครับก็คือพี่ต้นนะครับมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาพูดคุยกันนะครับ วันนี้เราก็ จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ สีสันของนกหงส์หยกนะครับจากหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับก็ยังมี อีกบางสีสันที่เรายังไม่ได้พูดถึงนะครับ วันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ TCB
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวให้พี่ต้นได้พูดถึงหน่อยว่า TCB ก็คือมีลักษณะ การดูด้วยว่าจุดเด่นอะไรตรงไหนบ้างครับพี่ต้น
ครับ สำหรับ TCB เนี่ยก็จะจัดอยู่ในกลุ่มของนกตระกูลประเภทแบบ dilute ก็คือ
ครับ
นกที่มีสี drop ลงหรือสีจางลงจากสีที่ดั้งเดิมธรรมดา
อืม ครับ
เอ่อการ dilute ของ TCB เนี่ยก็จะมีการ dilute คือลดลงของสีประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ที่สังเกตได้ชัดก็คือในแผงส่วนของแผงหน้าอก
อืมครับผม
แผงลำตัวครับก็จะ drop ลงจากนกธรรมดาไปประมาณ
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็ด้านหลัง ก็จะ dilute ด้วย
ครับ
ก็คือจากปกติหลังเนี่ยจะเป็นเกล็ดดำๆอันนี้ก็จะเป็นเกล็ดเทาๆดำๆ
ครับผม ครับ
ไล่เฉดลงมา
ครับผม <laughs> ก็คืออ่าสีไดลูดลงก็คือถ้าสังเกตง่ายๆตัวที่เป็น TCB นอกจากสีที่อ่าด้านหน้าอกจางลงแล้วก็ด้านหลังจางลงแล้ว ตรงไหนที่ที่มีข้อสังเกตอีกว่าอ่าตัวนี้แหละคือนกที่ถูกเรียกว่า
ครับ
TCB
เอ่อจริงๆถ้าเกิด บางตัวเนี่ย มันจะมีนกกลุ่ม dilute อย่างเช่นสี dilute
ครับ
ในกลุ่มของ wing เนี่ย บางตัวเนี่ยมันจะมีความ ความคล้ายกับ TCB มาก
อ่าครับ
แต่ TCB เนี่ยจะมีความเข้มกว่า dilute
อืม
ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ คือคือลายจะเด่นชัดกว่ากว่า dilute
ครับ
กว่านกที่เป็นนกสี dilute นะครับ
ครับ
อ่า
อืม
แล้วก็ การถ่ายทอดทางพันธุกรรมของมันเนี่ยก็เป็น sex-linked
อ่าครับ
แล้วก็แต่มันมีความพิเศษอีกอย่างคือมันจะ codominant กับ กลุ่มไอโน
อืมกลุ่มนกตาแดง
ใช่ครับกลุ่มนกตาแดงที่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
fallow นะครับ
อ่าครับ
อ่าเป็นเป็นไอโน
ครับ
มันสามารถที่จะเอามาเข้ากันได้เลย
อืม
แล้วก็ได้จ่ายลูกได้เลย
ครับ
ครับ
ก็คืออ่าตัวที่เป็น TCB เนี่ยก็คือ อ่าเราสามารถเอาไป เขาเรียกว่าเข้ากับไอโน่เข้ากับนกตระกูลตาแดงได้
เข้ากับไอโน ใช่แต่ว่าถามแต่ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยนิยมเข้ากันถ้าไม่ไม่มีความจำเป็นจริงๆอย่างเช่นหาหาตัวเมียตัวอื่นไม่ได้แล้วหรือว่าหาหาคู่ตัวอื่นไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาไอโน่มาเข้าข้อเสียที่ที่เอาไอโน่มาเข้าเนี่ยก็คือลูก
ครับ
ลูกรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยมันจะมีจ่ายออกมาเป็นเป็นไอโน่เป็นตาแดง
อื มครับ
บางทีอาจจะได้ TCB แค่ตัวเดียวไอโน่สองตัวสามตัวหรือว่าบางข้ออาจจะไม่ได้
อืม
TCB เลยอะไรเงี้ย
ได้เป็นตาแดง
ใช่จะเป็นตาแดงซะส่วนใหญ่
อ๋อก็ ก็คืออ่าอันเนี้ยคือข้อเสียของการเอานก TCB ไปเข้ากับนกเอ่อกลุ่มตาแดงหรือว่ากลุ่มพวกไอโน
ใช่ ใช่ครับแต่ว่าไอ้พวกที่เป็นตาแดงเนี่ยมันก็ไม่ไม่ไม่มีเอ่อเลือดแฝงของ
อ่า
TCB ก็จะเป็นตาแดงคือเป็นตาแดงไปเลย
อ๋อ ครับก็คือ
เนี่ย ก็
ก็คือไปไปต่อยอดไม่ได้แล้วก็คือ
ใช่ต่อยอดไม่ได้
ลูกที่เกิดมาจากเอ่อฝั่งหนึ่งเป็น TCB ฝั่งหนึ่งเป็น
ไอโน่
ไอโนก็คือลูกถ้าตัวไหน
ถ้าลูกออกมาเป็นไอโน่
ถ้าตัวไหนก็ตามออกมาเป็นไอโนก็คือเป็นไอโนไม่มีไม่มีเลือดแฝงของ
ใช่ไม่มี
TCB อะไร
ใช่ครับไม่มีเลือดแฝงเลย
ครับนอกจากว่าจะออกมาเป็น TCB
ใช่ครับ
อ๋อแล้วตัวที่เป็น TCB นี่ก็คือเขาแฝงไอโนต่อไหม
เอ่อแฝงครับ
แฝงต่ออีก
ใช่ครับ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะแฝงไปไปอีกกี่ชั้น
ใช่ครับเนี่ยนี่คือข้อเสียที่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ไม่เอาเข้ากันกับไอโน่
อื ม ครับอืมก็คือไม่สมควรดีกว่า ถ้า
ใช่ครับถ้าไม่จำเป็นจริง
อ่าถ้าในในปัจจุบันเนี่ยก็คือเรามีตัวเลือกเยอะอยู่แล้วในในนกกลุ่ม
ๆใช่ครับ
TCB ดังนั้นก็คือไม่สมควรที่จะเอานกกลุ่ม TCB ไปเข้ากับนกเอ่อ
ไอโน่
นกพวกตระกูลไอโน่นกตาแดง
ใช่ครับ
ก็คือมันจะทำให้ให้เสียในเรื่องของการพัฒนาในกลุ่ม TCB ครับผมก็ก็ลักษณะการเขาเรียกว่าการการที่จะไปต่อยอดหรือว่าการพัฒนาก็ควรที่จะเอา TCB เข้ากับ TCB ใช่ไหมพี่ต้น
อ่า TCB เข้ากับ TCB หรือว่านำไปเข้ากับสีอื่นๆอย่างเช่นเข้ากับ Spangle ก็ได้
ครับ
ก็เป็น TCB Spangle หรือว่าเข้ากับกลุ่มพวกอืมกลุ่มสีสีธรรมดาครับอย่างเช่นพวกม่วงหรือว่าฟ้าหรืออะไรเงี้ยก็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 คือได้เป็นปกติ
ครับ ครับ
แต่ไม่ผมผมว่าเป็นถ้าไปเข้ากับพวกกลุ่มวิงหรืออะไรเงี้ยสีมันจะยิ่ง drop ลงมันมันมันไม่ค่อยดูสวยงามเท่าไหร่
อืมครับผม ครับ ก็คือเอ่อในในตัวของ TCB เองเนี่ยก็คือสีเขา drop ลงอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ถ้าอย่างที่พี่ต้นพูดเนี่ยก็คือระหว่าง TCB กับนกกลุ่ม wing ในกลุ่ม wing มันก็มี dilute เหมือนกันแต่ว่าความเข้มของ
ใช่ครับ
TCB จะมีมากกว่ากลุ่ม dilute
ใช่ครับ
ดังนั้นการที่เราจะเอานกเอ่อกลุ่ม TCB ไปเข้ากับนกกลุ่ม wing เนี่ยก็คือมันจะทำให้สีมันยิ่ง drop ลงไปอีก
ใช่ครับ
มันก็อาจจะดูแล้วสีสันหรือว่าความสวยงามมันอาจจะลดลงไปไม่โดดเด่นครับ
ไม่โดดเด่น ใช่ครับไม่ดูไม่โดดเด่น
ก็คือถ้าเราเอานกกลุ่ม TCB ไปเข้ากับพวก spangle เข้ากับพวกนก normal มันก็จะทำให้เขาเรียกว่าสีสันความสวยงามมันก็อาจจะดูโดดเด่นขึ้นมา
ใช่ครับ
ก็คือเข้าได้แต่ไม่ควรที่จะเอาไปเข้ากับตระกูลพวกนกตาแดงพวกไอโน
ครับ
แล้วก็ไม่ควรเอาไปเข้ากับนกกลุ่ม wing
ใช่ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเป็นแค่แนวทาง ซึ่งคนที่ฟังคลิปนี้อยากจะเอาเข้าอันนี้เราก็ไม่ได้ห้ามอ่าการ
เข้าได้ครับแต่ว่าเพียงแต่เป็นมุมมองของส่วนตัวครับว่าถ้าเข้าแล้วมันมันดูไม่ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่
อ่า ใช่ครับ ครับผม หรือบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยจะจริงอย่างที่เราพูดหรือเปล่าลองทำดูก็ได้
ใช่ใช่ก็ต้องต้องลองดู
<laughs> ลอง ลองพิสูจน์
ไม่ไม่มีอะไรผิดถูก
ใช่การการเลี้ยงนกเนี่ยบอกเลยว่าเวลาฟังจากหลายๆคลิปเนี่ยลองพิสูจน์ดูว่าจริงเท็จแค่ไหนว่าได้หรือว่าไม่ได้ยังไงก็แล้วแต่ก็คือเอ่อการเลี้ยงนกเราเลี้ยงอยู่แล้วก็ลองลองพิสูจน์ดูเราจะได้ไม่เบื่อกับการเลี้ยงนกด้วย
ครับ ครับ
อ่าถ้าใครสงสัยในเรื่องของนกกลุ่ม TCB หรือถ้าเราขาดตกบกพร่องในเรื่องใดก็แล้วแต่ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้สอบถามได้นะครับเราไม่ได้ เราไม่ได้บอกว่าการที่เรามานั่งพูดเนี่ยคือคือเรารู้ทุกเรื่องในในกลุ่มสีนกหรือว่าการเลี้ยงนกหงส์หยกแต่เพียงเราแค่อยากนำเสนอในมุมมองของพวกเราที่เราได้ได้ทำมาได้ศึกษาก็เอามาเป็นความรู้มาแลกเปลี่ยนกันเพื่ออนาคตข้างหน้านะครับเราเราไม่อยู่แล้วเราก็ยังทิ้งสิ่งดีๆเอาไว้เป็นประโยชน์ให้กับคนที่อยากจะเลี้ยงหรือว่าอยากจะพัฒนานกหงส์หยกนะครับก็สามารถเข้ามาดูในในคลิปของพวกเราได้นะครับแล้วก็ได้เอาไปพัฒนาได้เอาเอาไป ถ่ายทอดเอาไปเลี้ยงต่อรุ่นสู่รุ่นเพราะว่าที่ผ่านมาเรายังไม่ได้มีโซเชียลบางทีการสอบถามจากรุ่นก่อนๆเนี่ยก็เป็นความยากลำบากแต่ตอนนี้เราสามารถหาความรู้เกี่ยวกับนกหงส์หยกได้นะครับในโลกโซเชียลนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหงส์หยกแปดริ้วหรือว่าคลิปอื่นๆนะครับก็ลองศึกษาดูแล้วกันนะครับก็ฝากกลุ่มเล็กๆของพวกเราไว้ด้วยนะครับกลุ่มหงส์หยกแปดริ้วนะครับเข้าไปดูแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ติดตามพวกเราได้ก็จะมีคลิปดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับคอยติดตามแล้วกันว่าเราจะพูดถึงนกกลุ่มไหนนะครับและจะมีการพัฒนานะครับหรือการเข้าคู่อย่างไรบ้างนะครับก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับก็จากลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ